กว่าดอกดินกัญญามาลย์จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้สร้างผู้กำกับหนังอันดับต้นๆของวงการต้องผ่านด่านทดสอบชีวิตมาอย่างโชคโชนเดิมพันด้วยความอยู่รอดของทุกคนในครอบครัวและค่ายหนังที่รับผิดชอบต้องนำเรือนหอไปจำนองมาสร้างหนังเรื่องแรกกระทั่งถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเกือบไม่ได้ไปต่อในวงการผู้สร้างผู้กำกับเมื่อครั้งหนึ่งเขาถูกพระเอกเบอร์หนึ่งของวงการสุดฮอตที่สุดในขณะนั้นปฏิเสธรับงานเขาอย่างไร้เยื่อใยด้วยเหตุผลที่พอทราบแล้วถึงกับพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนี่คือเส้นทางชีวิตของเจ้าของวลีฮิตล้านแล้วจ้า ดอกดินกัญญามาลย์ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เด็กชายคนหนึ่งได้ตื่นลืมตาดูโลกพ่อแม่ได้ตั้งชื่อเล่นให้ตามความคล้ำเข้มของสีผิวเจ้าหนูน้อยว่าดินและตั้งชื่อจริงว่าธำรงกัญญามาลย์ ดินธำรงเป็นเด็กตัวเล็กแต่ใจใหญ่ร่าเริงสดใสช่างจดจำเจ้ยแจ้วเจรจาพรสวรรค์ติดตัวมาคือร้องรำทำเพลงได้แคล่วคล่องเกินวัยเขามีร้องเล่นลิเกที่ใดก็ไปดูไปจำเขามารำมาเล่นทั้งเพลงพื้นบ้านรำตัดเพลงฉ่อยงานหลวงงานราชงานวัดงานโยมเป็นต้องมีเด็กชายตัวเข้มไปร่วมปรบมือฟ้อนแอ่นแหนแห่กับเขาด้วยอย่างออกรถพออายุได้สิบเอ็ดปีได้เข้าร่วมในคณะสวดคฤหัสถ์อย่างมืออาชีพไม่ใช่เด็กฝึกหัดสวดคฤหัสถ์หรือกหัสคือการสวดล้อเลียนการสวดพระอภิธรรมเป็นการสวดเล่นให้เห็นขำงานศพงานซากยุคก่อนเกรงญาติผู้มวยมอนจะเศร้าโศกล้ำไปจึงจัดมีการสวดคฤหัสถ์ขึ้นนอกจากเพื่อคลายโศกคลายเศร้ายังเป็นเพื่อนร่วมเงาในงานได้อีกด้วยดินธำรงยึดการสวดคฤหัสถ์เป็นอาชีพจนอายุได้สิบหกปีประเทศไทยซึ่งตอนนั้นตกอยู่ในห้วงสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อการสร้างหนังชะงักไทยหันมาเล่นละครเวทีและจำอวดแทนอบบุญติดเป็นนักสวดคฤหัสถ์ลีลาดีฝีปากเอกก่อนจะมาตั้งคณะจำอวดขึ้นโดยมีสมาชิกในคณะประกอบด้วยอบบุญติดนายฟ้อนสมบุญแว่นตาโตและแจ๋วดอกจิกหรือเฉลิมบุญเกียรติดินธำรงไปสมัครขอเล่นจำอวดด้วยอบบุญติดเห็นว่าเด็กหนุ่มนี้ดีเด่นด้านสวดคฤหัสถ์เหมือนตนจึงรับไว้เป็นหนึ่งในทีมฮาต่อมาจำอวดคณะลูกไทยมีสวงทรัพย์สำรวยจอกดอกจันจำรูนหนวดจิ๋มสมพงษ์พงมิตรและจุมพลปัทมินได้มาขอเข้าร่วมด้วยกลายเป็นจำอวดคณะใหญ่ที่สุดในยุคนั้น สวงทรัพย์สำรวยเกิดก่อนดินธำรงสิบปี สมพงษ์พงษ์มิตรเกิดก่อนห้าปี ทั้งสามคนกลายเป็นเพื่อนสนิทเคมีตรงกัน กินนอนเที่ยวเล่น หัวหกก้นขิดด้วยกัน ถึงไหนถึงกัน อย่างเต็มรสชาติวัยหนุ่มจำอวดคณะใหญ่คนเยอะเรื่องแยะ สวงจึงแยกไปอยู่อีกคณะ ส่วนดินธำรง สมพงษ์พงษ์มิตร และจำรูนหนวดจิ๋มได้ชวนกันไปอยู่กับคณะละครชีวารมณ์ของครูเนรมิตและครูมารุตคณะละครใหญ่ๆในยุคนั้นมีคณะอัศวินการละครของพระองค์ชายใหญ่เล่นประจำอยู่ศาลาเฉลิมไทยคณะศิวารมณ์ของครูเนรมิตเล่นอยู่เฉลิมกรุงคณะเทพศิลป์ของนายแม่น้อมจิตอัฐไกวันวทีเล่นที่เฉลิมนครคณะจันทวโรภาสของครูพรานบุญหรือจวงจันจันคนาคณะภกาวลีของครูรัตดาสารตายนดินธำรงกัญญามาลย์ได้วิชาติดตัวมาเยอะทั้งจากการสวดคฤหัสถ์และการเล่นจำอวดหลายปีพอมาอยู่คณะละครศิวารมณ์ลูกเล่นลูกล่อลูกรับลูกส่งจึงแพรวพราววาวับไปถูกพระเนตรของพระองค์ชายใหญ่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนเข้าจึงได้ชวนไปอยู่คณะอัศวินการละครด้วยทำหน้าที่แสดงตลกและดูแลตลกหญิงรุ่นน้องที่เพิ่งย้ายมาจากคณะภกาวลีจนเธอเล่นตลกได้ดีคล่องปรอนั่นก็คือชูศรีโรจนประดิษฐ์หรือชูศรีมีสมมนนั่นเองปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระองค์ชายใหญ่เตรียมเลิกละครเวทีกลับไปสร้างหนังตามเดิมจึงจัดให้มีการเล่นละครเรื่องขุนเหล็กเป็นเรื่องสุดท้ายถือเป็นการทิ้งทวนที่ศาลาเฉลิมไทยและแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นจอกดอกจันผู้รับบทพระเอกของเรื่องเกิดเส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิตกระทันหันบนเวทีต่อหน้าต่อตาเพื่อนนักแสดงร่วมคณะรวมถึงดินธำรงกัญญามาลย์ด้วยซึ่งตอนนี้เขาได้ใช้ชื่อในการแสดงว่าดอกดินกัญญามาลย์สร้างความตกใจและเศร้าสะเทือนใจเป็นอย่างมากเมื่อไม่มีละครให้เล่นดอกดินซึ่งเพิ่งแต่งงานกับหนูหรือชื่อจริงบรรจงชมกลิ่นสาวสวยที่พบรักกันเมื่อครั้งที่เล่นละครเวทีที่อัศวินการละครด้วยกันเขาได้ยึดอาชีพเล่นตลกหน้าม่านก่อนหนังฉายพอประทังชีวิตครอบครัวครูเนรมิตมาเห็นจึงชวนไปเล่นหนังเรื่องสุภาพบุรุษจากอเวจีปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ มีสออาสนจินดาพระเอกละครเวทีมาเป็นพระเอกหนังเรื่องนี้เล่นลิเกสวดคฤหัสถ์เล่นจำอวดเล่นละครเวทีกระทั่งได้มาเล่นหนังดอกดินเป็นนักเรียนรู้ตัวยงชอบครูพักลักจำจึงทำให้เมล็ดพันธุ์ข้างในได้รับการบ่มเพาะขึ้นเงียบๆอย่างไม่รู้ตัวกระทั่งวันหนึ่งมันได้แตกเปลือกโผล่ใบอ่อนออกมาลืมตาดูโลกเป็นครั้งแรก ดอกดินกัญญามาลย์ได้ชวนสวงทรัพย์สำรวยและสมพงษ์พงมิตรเพื่อนรักลองทำหนังขึ้นโดยช่วยกันเขียนบทช่วยกันแสดงและช่วยกันกำกับในหนังเรื่องสามเกลอถ่ายหนังปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า งานนี้ทุกคนไม่มีทุนดอกดินได้ไปขออนุญาตภรรยาขอใช้ที่เรือนหอไปจำนองเพื่อใช้เป็นทุนในการสร้างหนังพอหนังเข้าฉายวันที่หนึ่งมกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ปรากฏว่ารายได้ดีเกินคาดทำให้ทุกคนมีกำลังใจในการคิดสร้างสรรค์ต่อไปปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นี่เองที่สวงทรัพย์สำรวยได้เล่นหนังเรื่องใกล้เกลือกินเกลือรับบทเสียล้อต๊อกจึงใช้ชื่อในการแสดงว่าล้อต๊อกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาต่อมาทั้งสามได้สร้างหนังเรื่องสามเกลอเจอผีสามเกลอเจอจานผีและสามเกลอกระยาจกปรากฏว่ารอบนี้เจ๊งราบคาบทั้งสามเรื่องทำให้โครงการสร้างหนังเรื่องต่อไปถูกพับเก็บไว้อย่างไม่มีกำหนด ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คุณเบญจะได้ทาบทามดอกดินไปแสดงเป็นพระเอกหนังเรื่องจอมหิวแสดงร่วมกับบุญยงยุทธนากรและจันตรีสาริกบุตรนับเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ดอกดินได้เป็นพระเอกหนังจากนั้นก็ได้เล่นหนังอีกไม่กี่เรื่องสลับกับเล่นตลกหน้าม่านเลี้ยงครอบครัวกันไปดอกดินได้เล่นหนังของครูมารุตหลายเรื่องครูมารุตมีนักแสดงในสังกัดคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ผู้ช่วยผู้กำกับไปด้วยชื่อสิริสิริจินดาพอดอกดินเข้ามาเป็นนักแสดงครูมารุตจึงเรียกมาช่วยงานอีกคนสิริสิริจินดากับดอกดินจึงได้รู้จักและสนิทสนมกันก่อนเป็นเพื่อนรักกันในเวลาต่อมาสิริสิริจินดาแยกตัวจากครูมารุตไปสร้างและกำกับหนังเองในนามของจินดาวันภาพยนตร์ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ กำกับหนังเรื่องผาโหดปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เรื่องแม่เสือไพรวันและปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เรื่องธิดายาจกและดอกดินแยกไปกำกับเรื่องเจ้าสาวชาวไร่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เช่นกันพอถึงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สร้างเรื่องสร้อยฟ้าขายตัวคราวนี้ให้ดอกดินเพื่อนรักมากำกับการแสดงให้และสิริเล่นเป็นพระเอกเองปรากฏว่าหนังขาดทุนดอกดินรู้สึกผิดเป็นการใหญ่บอกว่าที่หนังขาดทุนเพราะคนดูไม่เชื่อมั่นที่ใบปิดหนังใช้ชื่อผู้กำกับการแสดงเป็นชื่อของตนซึ่งเป็นเพียงนักแสดงตลกเท่านั้นดอกดินเสียใจมากสิริได้แต่เพียงบอกเพื่อนว่าไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่ได้เรื่องหน้าเอาใหม่นับจากวันนั้นหนังของสิริหลายเรื่องต่อมาดอกดินเป็นผู้กำกับก็จริงแต่ชื่อที่ใช้บนใบปิดเขียนว่าสิริสิริจินดาเป็นผู้กำกับการแสดงเพราะดอกดินกลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนอกจากช่วยเพื่อนกำกับการแสดงหนังแล้วดอกดินยังพาหนูบรรจงภรรยาของเขาไปช่วยงานในกองถ่ายด้วยทั้งทำความสะอาดเสิร์ฟน้ำและทำกับข้าวให้กองถ่ายเรียกได้ว่าทำทุกอย่างสารพัดเท่าที่จะพอช่วยทำได้ปลายเดือนเมษายน ส องพันห้าร้อยสี่ สิริสิริจินดามาหาดอกดินที่บ้านแถวถนนหลานหลวงใกล้ทางเข้าวัดแคนางเลิ้งกรุงเทพมหานครด้วยสีหน้าท่าทางตื่นเต้นเป็นที่สุดสิริรีบแจ้งกับดอกดินเพื่อนรักว่าเขาได้ไปพบกับสาวงามคนหนึ่งเข้าจากเวทีประกวดเทพธิดาเมษาฮาวายประจำปี สองพันห้าร้อยสี่ ที่ผ่านมาจึงอยากให้ดอกดินผู้ที่มีคารมคมคายช่วยไปทาบทามให้เธอมาเล่นเป็นนางเอกในหนังเรื่องบันทึกรักของพิมพ์ชวีที่เขากำลังเตรียมสร้างให้ทีกันรู้ดีว่านายคารมเป็นหนึ่งไม่มีสองเธอชื่อว่าอีทอายุสิบแปดพอดีดวงตาเนี่ยสวยหวานยังขยาดน้ำผึ้งใช่ไหมขนาดนั้นเชียวหรืองั้นเราจะมัวช้าอยู่ใยแล้วเพื่อนไปกันเลย เธอชื่อเล่นว่าอีทชื่อจริงชื่อเอกชาวราชเป็นชาวระยองมาพักอยู่กับพี่สาวพี่เขยในกรุงเทพมหานครใช้ชื่อในการประกวดเทพธิดาเมษาฮาวายว่าปัทมาชาวราชดอกดินกัญญามาลเห็นว่าชื่อนี้ยังมีความสะดุดหูน้อยเกินไปสำหรับนางเอกหน้าใหม่เลยตั้งชื่อให้ใหม่ว่าเพชรราชาวราชและบันทึกรักของพิมพ์ชวีปี สองพันห้าร้อยห้า เป็นหนังที่ประสบความสำเร็จอีกเรื่องอีทเพชรราชาวราชขึ้นแท่นนางเอกหน้าใหม่ของวงการทันทีและต่อมานักหนังสือพิมพ์นักเขียนชื่อดังอย่างเจนจำรัดศิลป์ได้ตั้งฉายาให้เธอว่านางเอกในตาหยาดน้ำผึ้งปี สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อยหก เป็นปีทองของอีทเพชรรา นอกจากเล่นหนังให้ต้นสังกัดอย่างสิริสิริจินดาแห่งค่ายจินดาวันภาพยนตร์แล้วยังเล่นให้ค่ายอื่นด้วยและพระเอกคู่ขวัญของเธอคือมิตรชัยบัญชาดอกดินกับภรรยาก้มหน้าก้มตาทำงานด้วยความขยันสิริสร้างหนังเรื่องใดก็ให้ดอกดินไปกำกับและทุกเรื่องที่ดอกดินกำกับก็ใช้ชื่อสิริสิริจินดาเป็นผู้กำกับการแสดงบนใบปิดด้วยเมื่อสั่งสมประสบการณ์และชั่วโมงบินมากขึ้นปี สองพันห้าร้อยหก ดอกดินตัดสินใจสร้างหนังเรื่องแพนน้อยด้วยตัวเองได้มิตรชัยบัญชากับเพชรราชวราชแสดงนำหนังทำรายได้ดีเกินคาดทำเอาใจฟูสร้างหนังเรื่องฝนแรกเป็นเรื่องที่สองในปีเดียวกันคราวนี้มิตรคิวไม่ว่างได้พระเอกตุ๊กตาทองสามปีซ้อนชัยยาสุริยันมาแสดงแทนและทั้งสองเรื่องยังใช้ชื่อผู้กำกับเป็นสิริสิริจินดาเช่นเคยทั้งเรื่องแพนน้อยและเรื่องฝนแรกดอกดินได้ชรินงามเมืองหรือชรินนันทนาครนักร้องรูปหล่อมาเป็นนักแสดงรับเชิญและเป็นที่ปรึกษาด้านโฆษณาประชาสัมพันธ์และทำการตลาดหนังด้วยตอนนั้นชรินเพิ่งเลิกกับสปันเทียนประสิทธิ์อดีตภรรยาไปได้ไม่นานอีทเพชรราชวราชนับถือดอกดินกับภรรยาประดุจพ่อแม่คนหนึ่งเรียกดอกดินว่าน้าดินเรียกบรรจงว่าพี่หนูเธอสนิทสนมกับครอบครัวกัญญามาลเป็นอย่างดีมากินนอนคลุกคลีที่นี่เป็นประจำเหมือนลูกสาวคนหนึ่งของครอบครัวพอทำงานร่วมกันชรินเที่ยวมาหาดอกดินที่บ้านเพื่อคุยเรื่องงานเป็นประจำเขามักได้เจอกับอีทเพชราบ่อยๆพอนานเข้านักร้องหนุ่มก็รู้สึกประทับใจในดวงตาหยาดน้ำผึ้งคู่นั้นเข้าให้แล้วแถมยังมีผู้ช่วยอย่างหนู บรรจงกัญญามาลย์ภรรยาของดอกดินคอยเป็นแม่สื่อให้ด้วยพอทั้งสองได้เล่นหนังเรื่องเงินเงินเงินปี สองพันห้าร้อยแปด หนังค่ายละวัวภาพยนตร์ด้วยกันชรินถึงกลับไปขอให้ครูชาลีอินทรวิจิตรแต่งเพลงหยาดเพชรให้เพื่อใช้เป็นสื่อบอกความในแก่สาวเจ้าเพลงหยาดเพชรขึ้นต้นว่าเปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่งหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้ามิตรชัยบัญชากับเพชรราชวราชเล่นหนังด้วยกันหลายเรื่องลึกๆแล้วมิตรก็แอบชอบอีทเพชราอยู่เช่นกันพอรู้ว่ามีหนุ่มนักร้องมาคอยรับคอยส่งสาวที่แอบปลื้มก็เกิดรู้สึกน้อยใจพอเล่นหนังเข้าฉากด้วยกันมิตรชัยบัญชาจึงพูดเชิงตัดพ้อกับอีทเพชราว่าก็ใช่นะเซ่ก็เราไม่ใช่นักร้องดังเหมือนเขานี่นะ ก่อนลงมือสร้างหนังด้วยตัวเองดอกดินเลือกบทประพันธ์จากนักประพันธ์หลายคนเช่นเสนีบุษบเกตบุษยมาศและแก้วฟ้าก่อนมาลงเอยที่ปอพิมลดอกดินชอบความหลากหลายครบรสในงานของนักประพันธ์ท่านนี้ที่สุดสร้างและกำกับหนังด้วยตัวเองผ่านไปสองเรื่องคือเรื่องแพนน้อยกับฝนแรกภาพของความทุ่มเทในการทำงานของดอกดินและภรรยาสร้างความประทับใจให้กับวิมลยิ้มละไมผู้จัดการโรงหนังคาเท่เป็นอย่างมากจึงเรียกเขาเข้าไปคุยพร้อมยื่นข้อเสนอที่ถือว่าเป็นข่าวดีที่สุดสำหรับกัญญามาลย์ภาพยนตร์นั่นก็คือทุกช่วงวันหยุดยาวของทุกปีดอกดินสามารถสร้างหนังป้อนโรงหนังคาเท่ได้อย่างน้อยปีละหนึ่งเรื่องและให้สิทธิ์ฉายก่อนเจ้าอื่นทั้งหมดความพยายามมุ่งมั่นกำลังติดดอกออกผลแล้วต่างจากสิริสิริจินดาเพื่อนรักที่เริ่มมีปัญหารุมเร้าซึ่งทุกปัญหาล้วนเกิดจากน้ำมือของสิริเองหลังจากให้อีทเพชราเล่นหนังเรื่องดอกแก้วปี สองพันห้าร้อยห้า ของพเยาว์ภักดีวิจิตรแห่งค่ายพิษณุภาพยนตร์แล้วสิริก็เริ่มมีปัญหากับผู้สร้างรายอื่นคือไม่ยอมให้อีทเพชราไปเล่นหนังของวิจารณ์ภักดีวิจิตรกับฉลองภักดีวิจิตรทั้งที่ได้รับปากไว้แล้วทั้งสองคนหรือแม้กระทั่งกับดอกดินเองสิริสิริจินดาไม่อยากปล่อยคิวเพชราให้อีทเพชราเก็บความอึดอัดนี้ไว้ในใจมาเรื่อยๆรวมถึงมีประเด็นข่าวโคมลอยซุบซิบกระทั่งวันหนึ่งจุดแตกหักก็มาถึงเมื่อสิริสิริจินดาไปรับปากเครือสายหนังจะให้อีทเพชราเดินสายโชว์ตัวจนสุดเขตแดนใต้ใช้เวลานานกว่าหนึ่งเดือนพอนางเอกในตาหยาดน้ำผึ้งทราบเรื่องเธอก็ปฏิเสธเสียงแข็งทันที ผมรับปากสายหนังทางใต้ไปหมดแล้วจะให้อีทไปโชว์ตัวที่โน่นสักเดือนหนึ่งเตรียมตัวไว้เลยนะ หนูไม่อยากไปค่ะทำไมล่ะมันดีต่อตัวเราเองนะอีทไปให้คนเขารู้จักหน่อยเขาจะได้นิยมชมชอบรายได้ก็ดีแล้วจะมาอิดออดอะไรเล่าอาทิตย์หน้าก็เดินทางแล้วหนูไม่ไปหรอกค่ะเท่านั้นทุกอย่างก็จบลงไม่มีคำกล่าวใดๆต่อกันอีกเลย ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด พอรู้ว่าดอกดินจะสร้างหนังเรื่องนกน้อยจากบทประพันธ์ของปอพิมลเจ้าเก่าสมานทองทรัพย์สินตากล้องคู่ใจถึงกับร้องออกมาดังๆว่าจะให้อีทเล่นเรื่องนี้จริงๆหรอครับอีทเป็นนางเอกเจ้าน้ำตาเธอเป็นผู้หญิงจ๋านะครับไอ้นางเอกนกน้อยอ่ะมันต้องแก่นแก้วแล้วอีทน่ะจะไหวเลอไหวหรือไม่ไหวไม่รู้แต่ดอกดินตัดสินใจแล้วว่าจะสร้างและนางเอกของหนังเรื่องนี้คือเพชรราชวราชหลังจากมีปัญหากับสิริสิริจินดาดอกดินก็แยกตัวออกมาทั้งอีทเพชราก็มาอยู่กับเขาด้วยอย่างเต็มตัวดอกดินพูดกับอีทเพชราว่าอีทหนังนกน้อยของน้าจะดังหรือดับอยู่ที่ตัวหนูคนเดียวแล้วนะเพราะหนูเป็นตัวเดินเรื่องทั้งเรื่อง นาดินเชื่อใจและมั่นใจในตัวหนูว่าหนูทำได้ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้ดอกดินรู้ดีว่าคนดูของเขาต้องการอะไรอยากดูแบบไหนเขาก็ใส่สิ่งนั้นลงไปในหนังอย่างไม่มีกั๊กโดยยึดคติที่ว่าทำในสิ่งที่เขาอยากดูและแล้วเขาก็ทำได้สำเร็จนกน้อยปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ประสบความสำเร็จอย่างสูงทำลายสถิติสร้างรายได้ถึง หนึ่งล้านแปดแสนบาทยืนโรงฉายนานถึง ห้าสิบแปด วันพร้อมพ่วงท้ายด้วยรางวัลตุ๊กตาทองถึงสามตัวนับเป็นประวัติศาสตร์ชีวิตหน้าใหม่ของดอกดินกัญญามาลย์และวลีฮิตล้านแล้วจ้าได้ถือกำเนิดขึ้นจากหนังเรื่องนี้เขาสร้างมากกว่า สามสิบ เรื่องและหนังที่ทำเงินเกินหนึ่งล้านบาทมีมากถึง ยี่สิบสี่ เรื่องหลังจากดอกดินเล่นเป็นผู้ติดตามนางเอกจนประสบความสำเร็จมาแล้วจากเรื่องนกน้อยต่อมาเขาได้สร้างตลกคู่ขวัญขึ้นนั่นคืออรสาอิสรางกูลณอยุธยาอรสาเล่นหนังของดอกดินแทบทุกเรื่องและบนใบปิดหนังมีสโลแกนเขียนไว้ว่าอรสาตัวขาวๆดอกดินตัวดำๆซึ่งการันตีได้ว่าเรื่องนี้ฮาแน่นอน และแล้วเรื่องราวที่ถือเป็นจุดเปลี่ยนจุดสำคัญที่สุดจุดหนึ่งของชีวิตการเป็นผู้สร้างผู้กำกับของดอกดินกัญญามาลย์ก็เกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยสิบสอง วิมลยิ้มละไมผู้จัดการโรงหนังคาเท่และตัวแทนจำหน่ายหนังในนามของวัชระภาพยนตร์ผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลคิวฉายและจำหน่ายหนังของดอกดินทุกเรื่องได้ให้คิวมาเป็นวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ดอกดินรับคิวฉายมาอย่างตื่นเต้นแล้วเริ่มต้นเริ่มงานอย่างไม่รอช้าเพื่อสร้างหนังเรื่องไทยน้อยทันทีบรรจงกัญญามาลย์ภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากดูแลเรื่องประสานงานต่างๆส่วนดอกดินนั้นก็ได้เตรียมทีมงานให้พร้อมอีกทั้งยังขอคิวนักแสดงด้วยและนางเอกเรื่องไทยน้อยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากอีทเพชราชวราชส่วนพระเอกนั้นก็เป็นใครไปไม่ได้เช่นกันนอกจากพระเอกคู่บุญเจ้าประจำมิตรชัยบัญชานั่นเองแต่แล้วดอกดินต้องพบกับสิ่งที่ไม่คาดคิดเมื่อเขาติดต่อมิตรชัยบัญชาไปกลับได้รับการปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยบ้างก็บอกว่าคิวเต็มบ้างก็บอกว่าไม่ว่างเล่นให้ไม่ได้จนดอกดินต้องกลับมาตั้งหลักคิดว่าเป็นไปได้อย่างไรในเมื่อทุกครั้งก็เห็นมีคิวให้สะดวกตลอดนี่มันเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่ดอกดินตามตื้อตามขอตามง้อตามงอนคิวพระเอกดังอยู่นาน ขณะเดียวกันคิวกำหนดฉายก็กระชั้นเข้ามาทุกขณะคิวของนักแสดงคนอื่นๆก็เริ่มลวนไปด้วยเมื่อเห็นท่าว่ามิตรชัยบัญชาไม่ยอมเล่นหนังเรื่องนี้ให้โดยแท้แน่นอนแล้วดอกดินรอไม่ได้อีกต่อไปจึงติดต่อไปที่แอดสมบัติเมธานีให้มาเป็นพระเอกเรื่องนี้แทนแรกๆแอดสมบัติไม่กล้ารับเพราะเกรงใจมิตรชัยบัญชาเพื่อนรักพี่ขอเถอะแอดนึกว่าช่วยกันสักครั้งถ้าแอดไม่ช่วยพี่คราวนี้พี่ตายแน่ๆเพราะทุกอย่างได้เตรียมไว้หมดแล้ว เออเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้วผมเล่นให้พี่ก็ได้ครับแล้วทุกอย่างก็ผ่านไปได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดหนังไทยน้อยเป็นหนังทำเงินอีกเรื่องหนึ่งของดอกดินต่อเรื่องนี้ดอกดินมาทราบทีหลังว่าทำไมมิตรชัยบัญชาถึงไม่ยอมให้คิวเล่นหนังให้เขาสาเหตุเกิดจากครั้งที่ดอกดินไปกำกับหนังเรื่องจุลาตรีคูณปี สองพันห้าร้อยสิบ ให้ไพรัตน์กสิวัฒน์แห่งค่ายวัฒนาภาพยนตร์นั้นมีช่วงหนึ่งของบทสนทนาพอพบหน้าแอดสมบัติเมธานีดอกดินได้ทักทายและพูดคุยตามมารยาทที่ดีงามมีอยู่ประโยคหนึ่งของบทสนทนาดอกดินพูดกับแอดสมบัติว่าเราคงได้มีโอกาสร่วมงานกันสักครั้งนะแอดด้วยประโยคนี้เองที่นักแสดงสมทบในเรื่องคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนกับมิตรชัยบัญชาได้นำประโยคนี้ไปบอกกับมิตรทำนองว่าหนังเรื่องหน้าของดอกดินดอกดินจะให้แอดสมบัติเป็นพระเอกจึงทำให้มิตรไม่พอใจอย่างแรงเพราะรู้สึกเสียหน้าเลยตัดสินใจไม่ยอมเล่นหนังให้ดอกดินอีกต่อไปเรื่องราวที่มาที่ไปก็เป็นด้วยประการฉนี้แล ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เรื่องสายฝนดอกดินต้องถ่ายหนังแข่งกับเวลาเพราะนางเอกทั้งสองของเรื่องมีปัญหาฉุกเฉินคนหนึ่งคืออีทเพชรราชวราชที่ตาเริ่มบวมหนักอีกคนหนึ่งคืออีทสุทธิสาพัฒนุชกำลังตั้งท้องสามเดือนและท้องเริ่มโตขึ้นทุกวันปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ดอกดินนำหนังที่ตัวเองเคยสร้างกลับมาสร้างใหม่คือเรื่องนกน้อยและพระเอกคนต่อมาของดอกดินที่ถัดจากสมบัติเมธานีก็คือสรพงษ์ชาตรีมารับบทเป็นพระเอกส่วนนางเอกนั้นตอนแรกวางตัวเป็นจารุณีสุขสวัสดิ์แต่ดาราคิวทองจากค่ายศรีบุญเรืองภาพยนตร์ของพันคำคนนี้คิวไม่ว่างดอกดินจึงปั้นสาริกาสนธิการขึ้นมาเป็นนางเอกหน้าใหม่เป็นนกน้อยคนล่าสุดด้วยคำโฆษณาว่านกน้อยลอยฟ้าพอตื่นลืมตาออกทำมาหากินสรพงษ์งามสง่าสาลิกาโบยบินคนทำมาหากินคือดอกดินคนเดิมแต่แล้วปรากฏว่านกน้อยฉบับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรและนกน้อยที่ชื่อสาลิกาสนธิการก็เล่นหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกและเรื่องเดียวก็ออกจากวงการไม่เห็นหน้าอีกเลย ดอกดินกัญญามาลย์สมรสกับบรรจงชมกลิ่นตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ มีบุตรธิดาด้วยกันสี่คนเป็นหญิงหนึ่งชายสามคือสิริมานวิรัตบัณฑิตและอนุภาพกัญญามาลย์ดอกดินกัญญามาลย์ได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และได้จากไปด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สองนาฬิกาสิริอายุ เก้าสิบสาม ปี เจ็ด เดือน ดอกดินกัญญามาลย์ชื่อนี้คือตำนานในใจของเราอีกนานเท่านาน